ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เป็นข่าวดีของเชลซีเมื่อมีรายงานว่าทีมชาติโมร็อกโกตกลงในการปล่อยตัวฮาคิม ซิเยคออกจากแคมป์และนักเตะกำลังเดินทางกลับลอนดอน ปีกวัย 27 ปีย้ายจากอาแจ็กซ์ไปร่วมทีมสิงห์บลูด้วยค่าตัวราว 37 ล้านปอนด์แต่เขายังไม่ได้ลงประเดิมเกมทางการให้กับทีมเลย หลังจากต้องเรียกความฟิตจากปัญหาที่เจ็บเข่า อย่างไรก็ตามเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาซีเยคได้โอกาสลงเล่นให้ทีมชาติโมร็อกโกเปิดบ้านอุ่นเครื่องเอาชนะเซเนกัล 3-1 โดยเขาลงในฐานะตัวสำรองครึ่งชั่วโมงสุดท้ายก่อนที่ทำแอสซิสต์ให้ยุสเซฟ เอลอาราบีทำประตู ล่าสุดเป็นจามินฮัจจินักข่าวฟุตบอลโมร็อกโกเผยว่าซีเยคกำลังอยู่ระหว่างการเดินทางกลับอังกฤษ หลังจากเชลซีสามารถบรรลุการเจรจากับสมาคมฟุตบอลโมร็อกโกในการขอตัวเขากลับสโมสร แม้ว่าโมร็อกโกจะมีคิวอุ่นเครื่องอีกนัดกับคองโกในวันอังคารนี้ก็ตาม แฟร้งค์ แลมพาร์ดต้องการให้ซีเยคกลับมาประเมินอาการอย่างละเอียดแบบรายวันที่สโมสร โดยคาดหวังว่าเขาจะมีส่วนในเกมที่เชลซีจะเปิดบ้านเจอเซาท์แฮมป์ตันวันเสาร์ที่ 17 ตุลาคมนี้ เชลซีโล่งเมนดี้พักแค่ 2 สัปดาห์ เอดูอาร์เมนดี้ผู้รักษาประตูคนใหม่ของเชลซีน่าจะพลาดช่วยต้นสังกัดเป็นเวลาราว 2 สัปดาห์ หลังได้รับบาดเจ็บบริเวณต้นขาระหว่างซ้อมกับทีมชาติเซเนกัลตามรายงานจากเดลิเมลสื่อชั้นนำเมืองผู้ดีเมื่อวันเสาร์ที่ 10 ตุลาคมที่ผ่านมา ตอนแรกเป็นที่หวั่นเกรงกันว่าเมนดี้อาจจะต้องพักแข้งเป็นเวลานานทว่าล่าสุดเดลิเมลระบุว่านายประตูร่างโยงวัย 28 ปี น่าจะใช้เวลาเต็มที่แค่ 14 วันสำหรับการฟื้นตัวและคาดว่าจะพลาดช่วยสิงห์บลูแค่นัดเดียวเท่านั้น คือเกมลีกนัดที่มีคิวเปิดบ้านดวลกับเซาท์แฮมป์ตันวันเสาร์ที่ 17 ตุลาคม ทั้งนี้เมนดี้ซึ่งเพิ่งย้ายมาจากแรนเมื่อปลายเดือนที่แล้ว ลงเล่นให้กับเชลซีไปแล้ว 2 นัด โดยเก็บ1คลีนชีตคือเกมลีกนัดล่าสุดที่เปิดรังสแตมฟอร์ดบริดจ์ถล่มคริสตัลพาเลซ 4-0 เมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้ว คริสเตียน พูลิซิชแฮปปี้ที่ได้สวมเสื้อหมายเลข 10 ของทีม ซึ่งเป็นเบอร์โปรดของเขา ปีกวัย 22 ปีเพิ่งได้รับหมายเลข 10 ต่อจากวิลเลียนที่ย้ายออกจากทีมไปแล้วช่วงซัมเมอร์นี้ และเจ้าตัวก็ได้ใส่ประเดิมสนามเป็นตัวสำรองในเกมที่ทีมของเขาเปิดบ้านถล่มคริสตัลพาเลซ 4-0 เมื่อสัปดาห์ก่อน มันมีความหมายกับผมมาก มันไม่ใช่ความลับเลยที่ว่าเป็นหมายเลขโปรดของผม มันเป็นหมายเลขที่ผมอยากจะใส่มาตลอด พูลิซิชกล่าวกับ CBS Sport หลังจากวิลเลียนย้ายออกไป โอกาสมันก็มาถึง ผมได้คุยกับสโมสรและทุกคนก็รู้สึกว่า ผมพร้อมสำหรับมันแล้ว ผมรู้สึกพร้อมจริงๆ และมันเป็นเบอร์ที่ผมชอบ สัปดาห์ก่อนมันเป็นช่วงเวลาที่น่าภาคภูมิใจของผม ที่ได้สวมเสื้อเบอร์นี้ให้กับเชลซีเป็นครั้งแรก ผมเข้าใจว่ามันมีความหมายและประวัติศาสตร์มากแค่ไหน และมีนักเตะสุดมหัศจรรย์หลายคนที่เคยสวมเบอร์นี้มาก่อนผม แต่ผมเห็นว่ามันเป็นหมายเลขที่ผมชอบ และผมอยากทำให้ดีที่สุด ก่อนหน้าวิลเลียนแล้วยังมีนักเตะระดับตำนานมากมายของทีมที่เคยสวมเสื้อเบอร์นี้ อย่างเอเดนอาซา โจโค ควนมาต้า และมาร์คฮิว เลกิปเชื่อว่าเอ็นโกโล กองเต้จะลงสนามเป็นตัวจริงในเกมที่ฝรั่งเศสดวลกับโปรตุเกสในคืนนี้ แม้นักเตะจะมีปัญหาบาดเจ็บรบกวนมาก่อนก็ตาม กองกลางของสโมสรเชลซีมีปัญหาบาดเจ็บเล่นงาน และเพิ่งกลับมาซ้อมได้เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา โดยสื่อดังของแดนน้ำหอมเชื่อว่าดิเย่เดชอง พร้อมส่งมิดฟิลด์ตัวตัดเกมลงสนามดวลกับฝอยทองในศึกเนชั่นลีกคืนนี้อย่างแน่นอน ลูคัส เปียซอนปีกของเชลซีมองว่าต้นสังกัดหลักของเขา ส่งนักเตะออกไปให้ทีมอื่นยืมเพราะหวังจะขายเอากำไร แข้งวัย 26 ปีย้ายมาอยู่กับสิงห์บลูตั้งแต่เป็นเยาวชนในปี 2011 และแม้จะทำผลงานได้ดีในระดับเยาวชนในปีแรก แต่หลังจากนั้นเขาก็ถูกปล่อยยืมไปถึง 7 สโมสรทั่วยุโรป โดยมีโอกาสลงสนามให้กับต้นสังกัดหลักไปเพียงแค่ 3 นัดตลอด 7 ปีที่ผ่านมา และเหลือสัญญากับทีมจนถึงปี 2022 ในปัจจุบันที่เจ้าตัวกำลังค้าแข้งให้กับริโออาเวในลีกโปรตุเกสก็ออกมาพูดถึงเรื่องดังกล่าวว่า พอมาถึงจุดหนึ่งความสัมพันธ์มันกลายเป็นเรื่องที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์กับทั้งสองฝ่าย เปียซอนกล่าวกับเมสฟุตบอล ตอนแรกผมรู้สึกดีมาก ผมเลื่อนจากชุดU23 ขึ้นทีมชุดใหญ่ แม้แต่ตอนที่ถูกปล่อยยืมครั้งแรก ผมก็ยังรู้สึกว่าเชลซีคาดหวังและให้ความสนใจในตัวผม ผมเชื่อว่าผมยังสามารถกลับไปและได้รับโอกาสอยู่ตลอด พอเวลาผ่านไป ผมกลายเป็นแค่อีกหนึ่งธุรกิจของพวกเขา พวกเขาปล่อยผมให้ทีมอื่นยืมด้วยความหวังว่าจะขายผมออกไปพร้อมกำไร ผมคิดว่านั่นแหละคือสิ่งที่พวกเขาคิด ไค ฮาแวร์ตซ์กองกลางดาวดังคนใหม่ของเชลซียอมรับว่าเกมฟุตบอลในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเล่นยากกว่า และมีความเข้มข้นมากกว่าที่ตนเคยสัมผัสมาในเวทีบุนเดสลีกาเยอรมัน มันเป็นเรื่องยากสำหรับผม โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการที่พรีเมียร์ลีกมันเป็นลีกที่แตกต่างออกไปจากเดิมสิ้นเชิง ฮาแวร์ตซ์กล่าวกับเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของเชลซี เกมการแข่งขันที่นี่มันมีความเข้มข้นมากกว่า และผมก็รู้ได้ทันทีตั้งแต่ 2-3 เกมแรกที่ลงเล่น การดวลกันแต่ละครั้งมันเต็มไปด้วยความดุเดือด และก็ต้องวิ่งมากขึ้นเยอะมาก มันเป็นลีกที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงเลย และการแข่งขันแต่ละเกมมันเหนื่อยมากๆ จริงๆ แล้วบุนเดสลีกาไม่แย่อะไรหรอก แต่ผมมองเห็นได้ถึงความแตกต่างสำหรับผมแล้วมันดูเหมือนว่าที่นี่ไม่มีนักเตะธรรมดาธรรมดาเลย ทุกคนต่างมีฝีเท้าที่สุดยอดกันทั้งนั้น เดอะซันแท็บลอยด์ปูดข่าวเวสต์แฮมยูไนเต็ดพร้อมเสนอสัญญาใหม่เพิ่มเงินค่าเหนื่อย 2 เท่าให้กับเดคลาน ไรซ์กองกลางอนาคตไกลพิจารณาอยู่กับทีมต่อไป นักเตะทีมชาติอังกฤษตกเป็นข่าวอย่างหนักกับเชลซีในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่สุดท้ายเขาก็อยู่กับขุนค้อนต่อไปเพราะค่าตัว 80 ล้านปอนด์นั้นน่าจะแพงเกินไป สัญญาของมิดฟิลด์วัย 21 ปีจะหมดลงในซัมเมอร์ปี 2024 ซึ่งเดวิดมอยส์ก็พยายามอย่างหนักจะรั้งตัวนักเตะเอาไว้กับทีมต่อไป รายงานเผยว่าเวสต์แฮมพร้อมเบิ้ลค่าเหนื่อยให้ไรซ์จากเดิม 60,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เป็น 120,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ เพื่อให้ตัวนักเตะพิจารณาอีกที มีการระบุว่าไรซ์ก็แฮปปี้กับการใช้ชีวิตในลอนดอนสเตเดียมและไม่เคยออกมาแย้มว่าต้องการย้ายออกไปไหน แม้ได้รับความสนใจจากแฟร้งค์ แลมพาร์ด ชัยชนะคือเป้าหมาย เส้นทางของเตียโก้ซินวาตอนที่ 2 เตียโก้ซินวาย้ายมาอยู่กับเชลซีพร้อมประสบการณ์เต็มเปี่ยม และความกระหายที่ช่วยนำพาสิงห์บลูไปสู่จุดสูงสุดของเกมการแข่งขัน ในตอนที่ 2 ของบทสัมภาษณ์พิเศษกองหลังชาวบราซิล ได้เล่าถึงประสบการณ์ในฟุตบอลก่อนย้ายมายังถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ซึ่งเปี่ยมไปด้วยความท้าทายในสมัยเป็นดาวรุ่ง และเหตุการณ์เฉียดตายตอนค้าแข้งในประเทศรัสเซีย ช่วยเล่าให้เราฟังเรื่องการเป็นนักเตะดาวรุ่งเติบโตขึ้นมาที่ริโอเดจาเนโรหน่อยได้ไหม ชีวิตวัยเด็กและเส้นทางการผจญภัยสู่เกมลูกหนังของคุณเป็นแบบไหน ผมมีวัยเด็กที่ลำบากครับ จากมุมมองของผมนะ ผมอาจเลือกเดินเข้าสู่เส้นทางที่ผิด จะอธิบายก็คือเส้นทางสู่การเป็นอาชญากร แต่ผมใฝ่ฝันถึงการเป็นนักฟุตบอลมาเสมอ และด้วยความฝันนั้น จึงทำให้ผมเลือกเดินสู่เส้นทางที่เหมาะสม และผมก็ไม่เคยหลงทางแม้แต่ครั้งเดียว ผมไม่เคยลองยาเสพติด แม้ของแบบนั้นจะสามารถหาได้จากหน้าบ้านเลยก็ตาม ชีวิตแบบนั้นไม่เข้ากันกับความฝันของผม บางครั้งมันก็ยากนะครับ แต่พอมองย้อนกลับไป ผมคิดกับตัวเองว่าการเสียสละทั้งหมดคุ้มค่ามากๆ ทุกๆ คืนที่ผมต้องลาจากเพื่อนตามท้องถนน เพื่อกลับบ้านมานอนและเตรียมตัวสำหรับการฝึกซ้อมในวันถัดไป ทุกๆ ความพยายามทุกๆ การเสียสละ โชคดีมากที่ผมตัดสินใจได้ถูกต้อง และตอนนี้ผมก็รู้สึกว่าตัวเองสมหวัง อาจจะยังไม่สมบูรณ์เพราะยังเหลือบางอย่างให้กับผมไขว่คว้ากับเชลซี แรงจูงใจของผมเปี่ยมล้นมาก คุณต้องแสดงความมุ่งมั่นแรงกล้าตั้งแต่ช่วงต้นของการค้าแข้งเพื่อก้าวผ่านช่วงเวลาอันยากลำบากจากการล้มป่วยที่รัสเซีย คุณจำอะไรได้บ้างจากตอนนั้น และต้องใช้ความแข็งแกร่งแบบไหนในการฟันฝ่ามา ใช่ครับ ผมย้ายออกจากยูเวนตุสเพื่อไปอยู่กับปอร์โต้ตั้งแต่อายุอย่างน้อย น่าจะสัก 18 หรือ 19 ปีนะ ถ้าจำไม่ผิด โชคร้ายที่พอผมย้ายไปแล้ว ผมต้องลงซ้อมกับทีมชุดบี จากนั้นผมก็ล้มป่วยราวๆปี 2005 ขณะย้ายไปเล่นกับดินโมมอสโกแบบยืมตัว ผมไปติดเชื้อวัณโรค ซึ่งทำให้ผมไม่สามารถประสบความสำเร็จในการย้ายไปเล่นที่ยุโรปครั้งแรก มันทำให้คุณเหนื่อยง่ายมาก เจ็บปวดบริเวณหน้าอกสุดๆ ช่วงเวลานั้นผมเจอกับความยากลำบากมากเลยในช่วงปีแรกนะ หลังจากนั้นผมก็กลับมาที่บราซิล ผมลงเล่นฟุตบอลระดับสูงสุดกับฟลูมิเนนเซ่อยู่ 3 ปี ผมได้รับโหวตให้เป็นเซนเตอร์แบ็กยอดเยี่ยมในบราซิล 2 สมัยติดต่อกัน จากนั้นก็มีโอกาสย้ายไปเล่นให้กับมิลาน ซึ่งเป็นการฝึกฝนที่เหลือเชื่อมากสำหรับผม ที่ได้ลงเล่นเคียงข้างนักเตะอย่างเนสตาและมัลดินี ตั้งแต่จุดนั้นสิ่งต่างๆก็ผ่านไปได้ด้วยดีมากๆ และผมก็ต่อยอดสร้างอาชีพค้าแข้งที่ประสบความสำเร็จให้กับตัวเองในยุโรป มิลานอาจเป็นสโมสรที่ยากที่สุดในโลกในการสร้างชื่อตัวเองขึ้นมาเป็นเซนเตอร์แบ็กระดับท็อป แต่ทางฟรังโกบาเรซีระบุว่าคุณคือผู้สืบทอดของเขา คุณได้เรียนรู้อะไรเกี่ยวกับศาสตร์การเล่นเกมรับในอิตาลีบ้าง ผมรู้สึกซาบซึ้งกับทุกๆอย่างที่ผมได้สัมผัสที่มิลาน คำพูดของบาราซีทำให้ผมภูมิใจเป็นอย่างมาก มันทำให้ผมรู้ว่าผมติดหนี้มัลดินีและที่มากไปกว่านั้นคือเนสต้ามากแค่ไหน ผมลงเล่นเคียงข้างเขาอยู่ 2 ปี ซึ่งมันเป็นช่วงเวลาของการเก็บเกี่ยววิชาที่น่าทึ่งจริงๆสำหรับผม ฟุตบอลอิตาเลียนถือเป็นการเรียนรู้ที่เหลือเชื่อสำหรับเซนเตอร์แบ็ก แน่นอนว่าความสามารถของผมและการทำงานหนักที่ผมทุ่มเทลงไปก็สำคัญเช่นกัน แต่ผมรู้สึกซาบซึ้งในตัวพวกเขาและทุกๆอย่างที่พวกเขาสอนผม เชลซีเองก็มียอดเซนเตอร์แบ็กหลายคนในประวัติศาสตร์อาทิ มักเซลเดซยี จอห์นเทอร์รี่ และริคาโด คาวาโย คุณได้ดูการเล่นของนักเตะพวกนี้บ้างหรือไม่ ดูครับบ่อยเลยด้วย เพราะคุณอยากจะเรียนรู้ ซึ่งถ้าจะเรียนรู้ก็ต้องดูจากยอดนักเตะแบบนี้แหละ มันไม่มีทางอื่น ไม่ต้องสงสัยเลยว่า 3 คนนี้นอกจากจะเป็นแบบอย่างให้กับผมแล้ว ยังคงเป็นแบบอย่างให้กับเซนเตอร์แบ็กทั่วโลก เพราะพวกเขาสาธิตให้เห็นถึงความยอดเยี่ยม และศาสตร์การเล่นเกมรับในระดับสูงสุด สำหรับการเป็นกองหลังตัวกลางลงสนามในตำแหน่งเดียวกันกับพวกเขา ก็มีบางอย่างที่ผมจำเป็นต้องเรียนรู้เหนือสิ่งอื่นใดนั้น การได้ดูวิธีการเล่นของจอห์นเทอร์รี่ ผมเองก็เคยเผชิญหน้ามาแล้ว ช่วยผมได้เยอะเลย มันเป็นสิ่งที่มอบแรงบันดาลใจเวลาที่ได้ดูการเล่นของยอดนักเตะ และนำบางอย่างมาเป็นบทเรียนเพื่อการค้าแข่งและการเล่นของตัวคุณเอง เราอาจไม่ใช่นักเตะสไตล์เดียวกัน แต่เราแบ่งปันเป้าหมายเดียวกัน และแนวทางการอ่านเกมแบบเดียวกัน การได้ดูพวกเขาทั้ง 3 คนลงสนาม เป็นเหมือนวิธีการฝึกฝนอีกหนึ่งรูปแบบสำหรับผม คุณคุ้นเคยกับการคว้าแชมป์ลีกร่วมกับเปแอสเช นอกจากนี้ยังมีถ้วยโกปาอเมริกากับทีมชาติบราซิลด้วย สิ่งดังกล่าวได้สร้างหลักความคิดให้กับนักเตะในการไม่ยอมรับความพ่ายแพ้ และไม่ยอมรับสิ่งอื่นใดนอกจากการคว้าแชมป์ พูดแบบนี้ถือว่าแฟร์ดีไหม มันเป็นแบบนั้นเลยครับ ในชีวิตคนเราต้องฝันนะ คุณต้องมีความคิดริเริ่ม ต้องมีทัศนคติที่เหมาะสม ผมเป็นแบบนี้มาตั้งแต่ยังเด็ก เวลาที่คุณแพ้คุณแม่จะโทรมาบอกผมว่า ลูกชาย แม่รู้ว่าลูกรู้สึกอย่างไร แต่เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้ แต่ผมไม่ชอบแพ้ ผมไม่ยอมรับสิ่งนั้น เมื่อพูดแบบนี้ในฟุตบอลเนี่ย มันจะมีอีกหนึ่งทีมที่ต้องการในสิ่งเดียวกับคุณ บางครั้งพวกเขาก็เตรียมตัวได้ดีกว่าและคู่ควรกับสิ่งนั้น อย่างเช่นในรอบชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนลีก ผมคิดว่าบาเยิร์นเตรียมตัวได้ดีมากๆ และคู่ควรกับชัยชนะ หากผมอยู่ค้าแข่งกับเปแอสเชต่อไป ประสบการณ์นั้นจะช่วยเราได้เยอะมากในแง่การพัฒนา แต่ผมไม่ชอบความพ่ายแพ้ ผมคุ้นเคยกับการเอาชนะ วางใจได้เลยผมไม่ได้มาที่นี่เพื่อแค่ลงเล่น หรือเก็บเกี่ยวประสบการณ์ ผมมาที่นี่เพื่อคว้าแชมป์ ผมอยากให้ทุกคนรู้เรื่องนี้อย่างชัดเจนกันเลยนะ ผมจะทุ่มเททุกอย่างเพื่อทำให้มั่นใจว่าเชลซีเป็นฝ่ายชนะ ผมไม่ได้มาที่นี่เพื่อดินเนอร์เก๋ๆที่ลอนดอน หรือเยี่ยมชมสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ผมมาที่นี่เพื่อเล่นฟุตบอล ผมมาที่นี่เพื่องานหนัก นี่คือการเตรียมพร้อมของผม ผมมั่นใจว่าด้วยกลุ่มนักเตะที่เรามีและโค้ชซึ่งเป็นผู้นำโดยธรรมชาติ เราจะมีลุ้นแย่งชิงถ้วยรางวัลในฤดูกาลนี้ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ